ลองไปชม ZZ plant กวักมรกตดำ กวักเขียวด่าง จากข้อใบเดียว 3 ปีโตได้แค่ไหนสำหรับพืชสกุล Zamioculcas Zamiifolia ตามปกติทั่วไปบ้านเรือนในประเทศไทยก็จะเห็นแบบเขียวๆธรรมดานะครับสำหรับกวักมรกต วันนี้ลองเปลี่ยนไปอีก 2 โทนสีนะครับ ผมได้ข้อนี้มาตั้งแต่ กันยายน 2020 จากนั้นก็พัฒนามา 2022 ก็เห็นความแตกต่างนะครับ จนมาถึงล่าสุดวันที่ 18 พฤษภาคม 2023 กวักมรกตดำมีชื่อทางการค้าว่า ZZ plant Raven พืชตระกูลกวักมรกตนี้นะครับ ถูกนำเข้ามาจากแอฟริกา ก็เป็นพืชในกลุ่มเอรอยที่น่าจะเป็นหนึ่งในชนิดเดียวที่อยู่ในแอฟริกานะครับ เริ่มแรกเจ้ากวักมรกตดำนะครับ จะเป็นสีเขียว จากนั้นเม็ดสีของเขาเนี่ยนะครับ จะค่อยๆปรากฏขึ้น แล้วก็ค่อยๆทวีความดำเข้มขึ้น จนเมื่อใบแก่ เขาก็จะค่อยๆดำสนิท ช่วงที่เขาแทงยอดอ่อนมาขึ้นมาใหม่จะเป็นสีเขียว ไม่มีความดำเลยนะครับ จากนั้น สีจะปรากฏเมื่อมี ความแก่ไปมากขึ้น แต่จะไม่เข้มทันทีจะค่อยๆไล่ไปนะครับ เม็ดสีดำจะค่อยๆไล่จากปลายนะครับไปถึงโคน สังเกตได้ว่าใบเขาจะ แตกออกมาเป็นแบบใบประกอบขนนก ก็จะไขว้กันนะครับ สลับสับหว่างกัน ฉะนั้นเวลาเรา ตัดชำก็ตัดเป็นข้อนะครับ และถ้าเราอยากให้เขางอกรากเร็วๆ ก็ตัดส่วนของข้อนะครับ อย่าตัดส่วนโคนใบตัดข้อออกมาด้วย ฉะนั้นรากก็จะเกิดได้เร็ว สร้างไรโซม ได้เร็วจะมีตุ้มเก็บอาหารอยู่ด้านล่างนะครับ เขาเรียกว่าไรโซม ก็จะสะสมอาหาร ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ครับ เป็นต้นที่ผมยังไม่เคยตัดนะครับสำหรับกวักมรกตดำได้จากใบเดียวข้อใบเดียวนะครับ พัฒนามาอันนี้เป็นลำของ ต้นกวักมรกตดำสังเกตได้ว่า อวบเหมือนกวักเขียวๆทั่วไปนี่เองนะครับ แต่โตได้ช้ามากเนื่องจาก พัฒนามาจากเพียงข้อใบเดียว ฉะนั้น ผู้ที่ต้องการจะซื้อกวักมรกต ไม่ว่าจะด่างดำด่างเขียวด่าง หรืออะไรก็ตามแต่ควรซื้อ เป็นแบบ ก้านติดขึ้นมาเลยนะครับ จะทำให้พัฒนาได้เร็ว ไม่งั้นเราก็ต้องรอนาน นี่ก็ถือว่า ซื้อเวลา แล้วก็ถ้าเกษตรกรชาวสวนทั่วไปจำหน่ายก็อย่าไปต่อราคาเลยนะครับ ผมให้ดูแล้วว่า 3 ปีข้อหนึ่งนะครับ โตได้แค่นี้ ทีนี้ลองมาชมเจ้ากวักมรกตเขียวด่างกันบ้าง ผมก็ได้มาพร้อมกันเดือนกันยายนปี 2020 สังเกตถึงความต่างไหมครับ เขายังมีอยู่แค่นี้เนื่องจากเขามีความด่าง เวลาเขาแทง ใบขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่ามีทั้งเผือกยอดเผือกยอดนี้นะครับ แล้วก็ยอดด่าง ก็เจ้าเผือกนี่ก็ขยันออกมานะครับ ท่านผู้รู้ก็แนะนำให้ผมเนี่ยตัดทิ้งได้เลยไม่ต้องเก็บไว้ เขาจะได้เร่งพัฒนาส่วนที่เป็นใบด่าง นะครับ ถือว่า พวกกวักเขียวด่างนี่ทำได้ยากมาก จะทำให้ด่างสวยด่างเทพๆด้วยนะครับ นอกจากความช้าแล้วก็ต้องเสี่ยงกับการเจอยอดที่เผือกนี่ถือว่า เป็นพืชที่ต้องทรหดอดทนในการรอคอย ถ้าใครเห็นว่า เขาขายราคาที่สูงกว่าทั่วไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า เราต้องซื้อเวลา นี่เจ้าสองใบนี้นี่กว่าจะเจอ ด่างลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ รอมานาน ถึง 3 ปี นะครับ ผมยังรอได้ ก็ถือว่าไม่น่ามีใครจะเก็บข้อมูล แล้วก็ให้ท่านทุกคนได้ชมกันยาวนานขนาดนี้ ผมก็เก็บคลิปไว้ เก็บภาพเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า กว่ามันจะเติบโตมาเป็นลายแบบนี้นี่ก็ต้องรอ นี่ก็เห็นว่ามียอดแทงขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ หลังจากตัดยอดเผือกไปก็ลุ้นกันว่า ยอดนี้จะด่างแบบนี้ หากใครชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ถูกใจฝากกด Follow กด Subscribe แล้วได้เจอข้อมูลเกี่ยวกับพืชแบบนี้เรื่อยๆครับ